สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนก็จะมาแบ่งปันกับพี่น้องในหัวข้อพระเมสสิยาในพระธรรมสดุดีนะครับ เนื่องจากยังเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด ก็หวังว่าเสียงของเราในวันนี้ยังจะชัดเจนอยู่นะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอให้ความเชื่อมั่นคงในพระชนะของพระเจ้าที่พวกเราทุกคนมีจะยังคงอยู่นะครับ ต่อไปขอเชิญคุณวีรวิทย์ในการนำแล้วก็ผมก็จะร่วมในการแบ่งปันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์เสรีก็ประเด็นในวันนี้นะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยก็อยากจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพระเมสสิยาในพระธรรมสดุดีครับซึ่งเป็นหัวข้อที่เชื่อว่าคริสเตียนเราหลายคนครับก็ให้ความสนใจนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องสำคัญเราน่าจะมาทำความเข้าใจกันนิดหน่อยนะครับผม เรื่องพระเมสสิยาในพระธรรมสดุดีนะครับอย่างที่เราพอจะรู้กันนะครับพระเมสสิยาเนี่ยแปลว่าผู้รับการเจิมนะครับเป็นความหมายพื้นฐานโดยในภาษาฮิบรูนะครับคือคำว่ามาชีอาคและคำนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของคำว่าเมสไซอาในภาษาอังกฤษนะครับแล้วในภาษาไทยของเราเนี่ยก็ได้ทับศัพท์นะครับแปลมาเป็นคำว่าพระเมสสิยาอีกทีส่วนในคำกรีกนะครับคือคำว่าคริสตอสก็เป็นที่มาของคำว่าคริสต์นั่นเองครับหรือว่าพระคริสต์นะครับผม โดยทั่วไปเนี่ยคำนี้จะใช้นะครับเรียกผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้เพื่อทำหน้าที่พิเศษบางอย่างนะครับตัวอย่างเช่นกษัตริย์ในสมัยโบราณนะครับหรือว่าปุโรหิตหรือว่าผู้เผยพระวจนะนะครับก็จะเป็นผู้ที่เรียกว่าได้รับการเจิมไว้นะครับหรือว่าแต่งตั้งไว้เป็นพิเศษนะครับเพื่อทำภารกิจหรือหน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้นะครับผม ทีนี้คำว่าผู้รับการเจิมเนี่ยเราพบในพระธรรมสดุดี10ครั้งนะครับตามข้อที่ผมได้ยกมาให้โดยที่ข้อเหล่านี้นะครับมักจะใช้เพื่อกล่าวถึงดาวิดหรือว่ากษัตริย์ในราชวงศ์ของดาวิดมีแค่2ครั้งเท่านั้นเองนะครับที่ใช้กล่าวถึงผู้อื่นนะครับก็คือในบทที่28นะครับใช้กล่าวถึงประชาชนอิสราเอลกับในบทที่105นะครับใช้กล่าวถึงอับราฮัมโดยที่เราเข้าใจความหมายนี้ได้จากประโยคคู่ขนานนะครับที่ใช้กล่าวถึงแต่ว่าในที่อื่นครับที่เหลือโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดในพระธรรมสดุดีเนี่ยจะใช้กล่าวถึงดาวิดหรือว่ากษัตริย์ในราชวงศ์ของท่านนะครับเป็นหลักเลยโดยที่ชื่อเรียกนี้นะครับมีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับพระสัญญาที่พระเจ้าทรงมีต่อดาวิดนะครับที่ว่าพระองค์จะทรงให้ดาวิดเนี่ยได้เป็นผู้ปกครองอาณาจักรตลอดไปนะครับในพระธรรม2ซามูเอลบทที่7ครับผม
ในส่วนที่อยากเพิ่มเติมถ้าเป็นไปได้อยากจะกลับไปสไลด์ที่แล้วนิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของ ความหมายแล้วก็คำว่าเจิม ก็ขอทำความเข้าใจนิดหน่อย เพราะว่าการแปลในพระคัมภีร์ภาษาไทยเนี่ยก็เราเลือกคำที่ใกล้เคียงแล้วก็สื่อความหมายที่สุด แต่การเจิมในภาษาไทยหลายคนที่อยู่ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็คงจะคิดถึงการที่เอานิ้วไปแตะเป็นจุดๆนะฮะเป็นสีขาวก็ได้สีแดงก็ได้ในวัตถุหรือหน้าผากของคนนะครับแต่ในพระคัมภีร์เดิมถ้าพูดถึงวิธีการเจิมคือจะใช้เขาสัตว์ที่บรรจุน้ำมันหรือว่าขวดที่บรรจุน้ำมันแล้วจากน้ำมันมาป่องน้ำมันที่มีส่วนผสมพิเศษเนี่ยเทลงบนศีรษะของผู้ที่รับการเจิมนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจว่าเนื่องจากเป็นวิธีสื่อสารที่ใกล้เคียงที่สุดในภาษาไทยนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าเจิมในบริบทของพระคัมภีร์เป็นไงก็อยากอธิบายว่าเป็นการเอาน้ำมันเทลงบนศีรษะของคนที่ถูกเจิมครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ถ้าการเจิมในพระคัมภีร์เนี่ยหมายถึงการแต่งตั้งนะครับโดยที่ผู้ที่แต่งตั้งคือพระเจ้านะฮะ
ครับ ผู้ประกอบก็เป็น ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เผยพระวจนะหรือคนที่พระเจ้ากำหนดให้เจิมนะครับแล้วก็น่าสนใจก็คือผู้ที่รับการเจิมแม้กระทั่งปุโรหิตก็เป็นผู้รับการเจิมนะฮะจากผู้เผยพระวจนะนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์มาดูต่อไปด้วยกันนะครับในพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงมีต่อดาวิดนะครับอย่างที่กล่าวไปใน2 ซามูเอลบทที่7ข้อ16นะครับ ก็พระเจ้าตรัสนะครับกับดาวิดนะครับว่าราชวงศ์ของเจ้าและอาณาจักรของเจ้าจะตั้งมั่นอยู่ต่อหน้าเจ้านิรันดร และบัลลังก์ของเจ้าจะมั่นคงนิรันดรนี้ก็เจ้าทรงสัญญาครับว่าราชวงศ์ของดาวิดหรือว่าเชื้อสายของดาวิดเนี่ยก็จะตั้งมั่นอยู่ครับและบัลลังก์ก็จะมั่นคงนะครับแสดงว่าการปกครองเนี่ยจะคงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับซึ่งนี่ก็เป็นความหวังที่คนอิสราเอลยึดถือเช่นเดียวกันครับก็สะท้อนออกมาในพระธรรมสดุดีหลายๆบทนะครับตัวอย่างเช่นสดุดีบทที่18ข้อ50นะครับ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้นคือดาวิดและพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ
ก็แน่นอนอันนี้เมื่อเราพูดถึงพระเมสสิยาที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเปรียบเทียบราชวงศ์ของอาณาจักรใต้คือยูดาห์เป็นเชื้อสายของดาวิดราชวงศ์เดียวก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้นิรันดร์เนื่องจากว่าเมื่อถูกบาบิโลนเนี่ยเข้ามายึดครองมันก็เหมือนกับถูกตัดช่วงไปอันนี้พระคัมภีร์ใหม่จึงได้ให้ความสำคัญกับพระเยซูคริสต์นอกจากถูกเรียกว่าพระคริสต์หรือบุตรมนุษย์แล้วเนี่ยพระคัมภีร์หลายตอนโดยเฉพาะคนที่ร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์มักจะเรียกว่าบุตรดาวิด ซึ่งอันเนี้ยพระเมสสิยาในความหมายที่เฉพาะเจาะจงในความคาดหวังของผู้ยิวต่อมาเนี่ยจึงต้องมีความเชื่อมโยงกับกษัตริย์ดาวิดมากกว่าการเจิมทั่วๆไปที่เหมือนที่บอกเป็นปุโรหิตก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าคำเนี้ยความหมายกว้างถูกใช้ในความหมายแคบลงเป็นเจาะจงถึงบุคคลคนเดียวนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ซึ่งพัฒนาการของความเข้าใจตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับดังนั้นครับผู้ที่รับการเจิมนะครับในพระธรรมสดุดีเนี่ยก็จะเน้นไปถึงฐานะของกษัตริย์ถึงแม้ว่าแต่เดิมจะหมายถึงปุโรหิตหรือผู้เผยชนะได้ด้วยก็ตามนะครับแต่ว่าในบริบทของสดุดีเนี่ย สะท้อนให้เห็นครับความหวังของคนอิสราเอลครับที่เฝ้าคอยกษัตริย์ในอุดมคติที่จะช่วยกู้พวกเขาให้มีชัยชนะเหนือบรรดาศัตรูนะครับแล้วก็ปกครองโลกใบนี้นะครับด้วยความชอบธรรมครับผม แต่นี้ครับอย่างที่อาจารย์เสรีได้อธิบายไปนะครับในสมัยพันธสัญญาเดิมนะครับบรรดากษัตริย์ในราชวงศ์ของดาวิดเองก็ตามนะครับต่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคาดหวังไว้นะครับกษัตริย์แต่ละองค์นะครับเราเห็นได้จากในประวัติศาสตร์นะครับไม่ว่าจะใน 1-2 พงศ์กษัตริย์ก็ดีนะครับบรรดากษัตริย์เนี่ยก็มีหลายองค์ที่ชั่วร้ายนะครับหรือว่าหลงไปจากพระเจ้านะครับล้มลงในความบาปหรือไม่ก็เป็นกษัตริย์ที่ไม่สามารถปกครองได้อย่างยืนยาวนะครับดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ดังนั้นครับเมื่อไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้คนอิสราเอลจึงตั้งความหวังไปที่พระเมสสิยาที่จะเสด็จมาในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยหลังจากที่ตกไปเป็นเชลยที่บาบิโลนนะครับแล้วก็หลังจากกลับจากการเป็นเชลยมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการตั้งระบอบกษัตริย์ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจนกระทั่งมาถึงสมัยพันธสัญญาใหม่นะครับพวกสาวกยุคแรกนะครับเข้าใจว่าพระเยซูก็คือพระคริสต์หรือว่าพระเมสสิยาผู้ที่พวกเขารอคอยองค์นั้นเองนะครับซึ่งถึงแม้ว่าพระเยซูครับจะไม่ได้ทรงเป็นอย่างที่ประชาชนชาวยิวในเวลานั้นคาดหวังนะครับก็คือการเป็นผู้นำทางทหารและการเมืองนะครับที่ช่วยปลดแอกเขาจากโรมันนะครับแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของดาวิดแล้วก็ทรงเป็นผู้ช่วยกู้มนุษย์จากความบาปครับให้กลับคืนดีกับพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้นำสันติสุขมาสู่โลกใบนี้นะครับแล้วก็แน่นอนพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ
ครับก็คงจะต้องเจาะจงความต่อเนื่องของพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่นะครับก็คือว่าช่วงว่างคือตั้งแต่คนอิสราเอลถูกจับเป็นเชลยและแม้กระทั่งกลับมาจากการเป็นเชลยเนี่ยเราจะพบว่ากษัตริย์ที่ปกครองอิสราเอลก็ไม่มีภาพที่ชัดเจนว่ามีกษัตริย์จากราชวงศ์ดาวิดมาเป็นผู้นำนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยพระเยซูคริสต์เนี่ยกลับเป็นกษัตริย์เฮโรดหรือว่าในกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยกลับเป็นปีลาตมาปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาศัยความหมายเดิมคือจะต้องเกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วมันก็ไม่ตรงประเด็นนะครับแต่ว่าพระเยซูคริสต์มาในฐานะเป็นกษัตริย์แต่ไม่เป็นกษัตริย์แบบการเมืองนะครับแต่เป็นการครอบครองทั้งหมดแล้วก็เป็นกษัตริย์ที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครองที่จิตใจของมนุษย์คือเป็นเจ้านายในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าจะมองในความหมายพระเมสสิยาในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเนี่ยแน่นอนไม่ใช่การเมืองแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นเพียงศาสนาเพียงผิวเผินแต่ว่าพระองค์เนี่ยมีฤทธานุภาพมีอำนาจแล้วเราควรจะมอบสิทธิอำนาจการเป็นกษัตริย์ของพระองค์ในชีวิตของเราด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ นั้นครับยกตัวอย่างนะครับในสดุดีบทที่2ในข้อ1ถึงข้อ2กล่าวว่า เหตุใดบรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏ ทำไมชาวประเทศทั้งหลายคิดลมๆแล้งๆบรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตนเองขึ้นและนักปกครองปรึกษากันต่อสู้พระยาเวห์กับผู้รับการเจิมของพระองค์ ตรงนี้ถ้าเราพิจารณาถึงความหมายแรกนะครับหรือว่าความหมายในบริบทดั้งเดิมของสดุดีบทนี้นะครับจริงๆแล้วสดุดีบทนี้นะครับโดยเฉพาะคำว่าผู้รับการเจิมนะครับกล่าวถึงกษัตริย์อิสราเอลในสมัยโบราณนะครับจริงๆแล้วสดุดีบทนี้เนี่ยกำลังนำเสนอว่าพระเจ้าจะประทานชัยชนะในบั้นปลายนะครับเหนือบรรดาประชาชาติที่เป็นศัตรูต่อพระเจ้าและอิสราเอลนะครับให้แก่กษัตริย์ที่พระองค์ทรงแต่งตั้งไว้นะครับ
ก็คือในความหมายที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยจุดเน้นเนี่ยต่อสู้พระยาเวห์กับผู้รับการเจิมของพระองค์ซึ่งถ้าเราตีความหมายผู้ที่รับการเจิมในบริบทเนี่ยน่าจะหมายถึงกษัตริย์ของอิสราเอลในสมัยโบราณแต่ว่าความหมายที่เดี๋ยวจะไปอีกต่อเนื่องก็คือหมายถึงพระเยซูคริสต์แต่ในอดีตเนี่ยคนอิสราเอลเวลาประสบภัยคุกคามจากศัตรูต่างชาติผู้ที่จะต้องต่อสู้แทนประชาชนก็คือกษัตริย์ของคนอิสราเอลนั้นเวลาเขาเจอภัยพิบัติในพระธรรมสดุดีมากมายเนี่ยผู้ที่เป็นกษัตริย์เนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่อธิษฐานแทนประชาชนก็คือในพระธรรมสดุดีมีคำอธิษฐานที่เราเรียกว่าบทเพลงคร่ำครวญส่วนรวมกษัตริย์เนี่ยจะทำหน้าที่แทนประชาชนในการวิงวอนขอต่อพระเจ้าให้มาช่วยกู้ชนชาติของเขาทั้งประเทศครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ นี่ก็เป็นความหมายหรือความเข้าใจนะครับในบริบทดั้งเดิมนะครับทีนี้ครับ พอมาถึงในสมัยพันธสัญญาใหม่นะครับที่กล่าวไปมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับสดุดีบทนี้ก็ถูกอ้างถึงนะครับในกิจการบทที่4ในข้อที่ 25 ถึง 28 กล่าวว่า พระองค์ตรัสไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยปากของดาวิดบรรพบุรุษของเราผู้รับใช้ของพระองค์ว่า ทำไมคนต่างชาติจึงหยิ่งยโสและชนชาติทั้งหลายปองร้ายกันแต่ไม่เป็นผล บรรดากษัตริย์แห่งแผ่นดินโลกตั้งตัวขึ้นและนักปกครองชุมนุมกันต่อสู้พระเจ้าและผู้รับการเจิมตั้งของพระองค์ ความจริงในเมืองนี้ทั้งเฮโรดและปอนทิอัสปิลาตกับพวกต่างชาติและชนชาติอิสราเอล ร่วมชุมนุมกันต่อสู้พระเยซูผู้รับใช้บริสุทธิ์ของพระองค์ซึ่งทรงเจิมไว้แล้วพวกเขาทำสิ่งสารพัดตามที่พระหัตถ์และพระดำริของพระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้า ครับจากตรงนี้ทำให้เราเข้าใจครับว่าคริสเตียนยุคแรกนะครับก็เห็นเป็นภาพเล็งถึงการที่เฮโรดปีลาตและพวกยิวนะครับต่างร่วมมือกันทำร้ายพระเยซูครับแสดงว่าสดุดีบทนี้เนี่ยสำเร็จเป็นจริงโดยสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์ครับ
ครับก็เพิ่มเติมอย่างนี้นะครับถึงแม้กษัตริย์เฮโรดเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอิสราเอลในดินแดนกาลิลีแล้วก็ปีลาตได้รับการแต่งตั้งจากโรมให้เป็นผู้สำเร็จราชการในกรุงเยรูซาเล็มนะครับแต่ทั้งสองก็ถือว่าเป็นคนต่างชาติเพราะว่าเฮโรดเนี่ยไม่ได้เป็นคนยิวแท้เป็นเชื้อสายเอโดมนั้นในบริบทเนี่ยถูกตีความหมายว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือคนต่างชาติที่มาลุกราน อิสราเอลถึงแม้ว่าปีลาตจะล้างมือก่อนที่จะมอบให้คนยิวไปนะฮะถ้าตามสดุดีบทนี้แล้วก็กิจการได้ตีความหมายก็คือถึงแม้ว่าเขาจะล้างมือก็ตามเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ได้ช่วยพระเยซูในเวลานั้นเขามอบพระเยซูให้กับคนยิวหรือให้ทหารของเขาไปตรึงก็คือปีลาตก็ยังมีความผิดตามการตีความหมายของพระธรรมกิจการตอนนี้นะครับว่า เป็นคนหนึ่งที่ได้ต่อต้านพระเยซูคริสต์หรือพระเมสสิยาของพระเจ้านะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับของแนวคิดเกี่ยวกับพระเมสสิยาในบทสดุดีที่ถูกนำมาทำความเข้าใจใหม่แล้วก็ทำให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าชี้เล็งไปที่พระเยซูคริสต์นะครับในสมัยพันธสัญญาใหม่ครับผม ก็สรุปครับแนวคิดเกี่ยวกับพระเมสสิยาในพระธรรมสดุดีนะครับคำว่าพระเมสสิยานะครับมีความหมายพื้นฐานก็คือผู้รับการเจิมนะครับโดยทั่วไปเนี่ยใช้กล่าวถึงผู้ที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งไว้ทำหน้าที่พิเศษบางอย่างนะครับ ถ้าบริบทพระธรรมสดุดีนะครับอย่างเจาะจงก็จะใช้เพื่อกล่าวถึงดาวิดหรือเชื้อสายของท่านนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ในอุดมคตินะครับที่จะมีชัยชนะและปกครองอยู่เหนือโลกนี้ครับ โดยที่คริสเตียนยุคแรกเข้าใจและประกาศว่าพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ตรงกันกับพระเมสสิยาที่ถูกกล่าวถึงในพระธรรมสดุดีอย่างแท้จริงครับ
จริงๆแล้วพระธรรมสดุดีในวรรณกรรมหรือรูปแบบการเขียนเนี่ยไม่ได้เขียนแบบคำพยากรณ์หรือการเผยพระนะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือพระคัมภีร์ใหม่หลายครั้งเนี่ยอ้างอิงพระธรรมสดุดีในลักษณะเป็นเหมือนคำเผยพระนะหรือการบอกล่วงหน้าพระธรรมสดุดีก็เลยถูกใช้ในพระคัมภีร์ใหม่ในลักษณะที่ว่าเป็นการเผยพระนะล่วงหน้าด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับนั้นครั้งต่อไปเรามาดูด้วยกันอีกนะครับในหัวข้อถัดไปนี้เราอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับศึกษานะครับเล่มกวีนิพนธ์นะครับพี่น้องถ้าสนใจนะครับเล่มอื่นๆก็สามารถสอบถามหรือว่าดูได้ในลิงก์ที่เราจะแนบไว้นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อนะครับเพื่อนำไปใช้ศึกษาพระคัมภีร์ส่วนตัวของท่านนะครับในเวลานี้ที่ท่านอยู่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะมีกลุ่มศึกษานะครับในคริสตจักรของท่านทางสมาคมพระคริสตธรรมไทยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะเป็นพระพรแก่พี่น้องนะครับหากท่านเห็นว่ามีประโยชน์เป็นพระพรก็สามารถอธิษฐานเผื่อเรานะครับสนับสนุนเราแล้วก็แนะนำต่อไปยังคนที่ท่านหวังดีได้นะครับ
ก็อยากหนุนใจว่าสิ่งที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นส่วนนิดเดียวเองฮะน้อยมากจากหนังสือต่างๆที่ได้ให้เห็นปกต่างๆนะโดยเฉพาะในฉบับศึกษาสดุดีเนี่ยเราก็คัดเฉพาะเรื่องราวแต่ว่าถ้าจะรู้จักสดุดีจริงๆก็หนุนใจให้ซื้อเก็บไว้แล้วหนังสือเหล่านี้มันไม่ใช่อ่านทีเดียวจบมันไม่เหมือนหนังสือที่เป็นบทความธรรมดาแต่ว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์แล้วอยากจะรู้เอ๊ะตอนนี้เป็นไงก็ดึงหนังสือเล่มนี้มาอ่านได้อีกนะครับหรือเมื่อฟังเทศน์หรือฟังคำสอนแล้วอยากจะรู้เพิ่มเติมหนังสือเหล่านี้เราเรียกว่าเป็นหนังสืออ้างอิงนะครับเป็นหนังสือ reference ที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับถ้าท่านยังรักในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ไม่ต้องอ่านวันเดียวจบนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเราก็ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะทำข้อมูลเหล่านี้ออกมาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับก็เข้าใจว่าช่วงนี้สมาคมก็ยังเป็นช่วงลดราคาอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่สมาคมแล้วก็สั่งซื้อได้โดยตรงในหลายรูปแบบหลายวิธีนะครับ
ครับผมก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผมเจ้าอวยพรครับ